สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo TV สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม ROX กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ เป็นวิธีเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยงงมากนะครับ กับการเล่นกิจกรรมนี้ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ฉลองฮาโลวีนนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนของการไขปริศนารหัสลับวิญญาณนะครับ กับปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากรหัสลับวิญญาณกันก่อนเลยละกันนะครับ การไขรหัสลับวิญญาณเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่เราต้องไขรหัสเป็นตัวอักษรนะครับ จะมี NPC ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ นี่นะครับข้างบนนี้นะครับ แล้วก็การไขรหัสที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไขได้เป็นคนแรกนะครับ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวิธีการไขรหัสเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ NPC ตัวนี้นะครับ เป็นตัวฟักทองตัวนี้นะครับ ตัวแจ็ค แล้วก็คุยนะครับ จากนั้นก็กดรับเบาะแสรหัสนะครับ การไขรหัสก็จะใช้เป็นรหัสมอสนั่นเองนะครับ NPC เนี่ยก็จะบอกว่าจะประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษจำนวน 21 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะบอกไปนะครับว่าคำตอบที่ถูกเนี่ยก็คือชื่อเพลงนะครับ อันนี้ก็คือเบาะแสที่ NPC ให้มานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ฉลองฮาโลวีนนะครับ แล้วเราก็กดไปที่รูป NPC นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ลองกดพวก emo นะครับ ท่าทางต่างๆเนี่ย ลองกดดูว่า emo ไหนเนี่ยมีปฏิกิริยากับ NPC ตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นการส่งจูบนะครับ แล้วก็เขาจะบอกรหัสมานะครับตรงนี้สำหรับตัว O เนี่ยก็คือจุดนะครับ แล้วก็ตัว A ก็คือขีดนะครับ ในภาษามอสซึ่งตัว X เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้รหัสตัวแรกมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ทำการแปลนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งตารางการแปลก็จะตามภาพเลยนะครับสำหรับตัวอย่างก็เป็น O A A A นะครับ ก็คือ 1 จุดแล้วก็ 3 ขีดนะครับ เพื่อนๆก็ลองเปิดตารางดูนะครับว่า 1.3 ขีดเนี่ยเป็นตัวอักษรอะไรนะครับ จากในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัว J นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จดไว้ว่ามันคือตัว J และตัวอักษรที่2เนี่ยก็คือตัว O นะครับ แล้วก็ X X X เราก็นับแค่ตัว O อย่างเดียวพอนะครับสำหรับตัว O เนี่ยก็คือจุดในภาษามอสนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็มาเทียบตารางว่าจุดเดียวในภาษามอสเนี่ยคือตัวอักษรอะไรนะครับ ในที่นี้ก็จะแปลเป็นตัว E นั่นเองนะครับ ก็เป็น JE ส่วน XXX พวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำตัวที่2นะครับNPC ตัวที่ 2 กดแบบนี้นะครับ กดไปได้ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แก้ไขอักษรภาษามอสไปนะครับ มาถึง NPC ปุ๊บเราก็กดท่าทางนะครับ แล้วก็กด emo นะครับเราก็ลองดูนะครับว่า emo ไหนมีผลกับ NPC นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น mini heart นะครับ NPC ก็จะบอกรหัสมานะครับ แล้วก็ให้เราไปแก้นั่นเองนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็แก้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 6 ตัวนะครับ แล้วเราก็เอาอักษรที่ได้เนี่ยมาเรียงกันนะครับจากนั้นเราก็ต่อด้วย NPC 3 ตัวสุดท้ายนะครับ 3 ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้6ตัวข้างบนเนี่ยเพื่อนๆสามารถลอกคนอื่นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องของการแก้ไขถูกเป็นคนแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเขียนไว้ว่านักผจญภัยที่ส่งรหัสที่ถูกต้องเป็นคนแรกเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลสุดลึกลับนะครับ ก็คือได้ของพิเศษกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ ถ้าใครสามารถแก้ได้เป็นคนแรกนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเนี่ยก็ลอกเอาก็ได้นะข้างบนนี้ ต่อมาเป็นรหัสของใครของมันนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ 3 ตัวล่างนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่ NPC ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ พอมาถึง NPC ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็กดท่าทางนะครับ แล้วก็ลองไล่ดูนะครับว่า NPC ต้องการท่าทางแบบไหนนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นประกายไอดอลนะครับ แล้วเราก็จดเลขตรงนี้ไว้นะครับสำหรับผมก็เป็นเลข 9 นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น NPC ไม้กวาดนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็กดท่าทางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประกายไอดอลเหมือนกันนะครับ ของผมก็จะเป็นเลข0นะครับ ต่อมาก็เป็นผีนะครับ โอเคสำหรับ NPC ผีเนี่ยก็กดท่าทางเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอ้อนนั่นเองนะครับ ก็จะได้เลข1นะครับสำหรับผมก็เมื่อเราได้เลข 3 ตัวแล้วเนี่ยให้ทำการ Copy นะครับCopy หน้าโลกนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเขาพิมพ์รหัสเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ copy ตามเลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเลขข้างหลังให้เป็นของเราแค่นั้นเองนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็น 901 นะครับ ผมก็เปลี่ยนจาก 204 ตรงนี้นะครับ เป็น 901 ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการไขรหัสเป็นคนแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ก๊อปเอาครับ ง่ายๆเลย เพราะว่า มันก็ไม่ต่างจากการแก้เองเท่าไหร่เลยนะฮะ ง่ายกว่าเยอะเลยด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนุกกับการไขรหัสก็เล่นด้วยตัวเองนะครับ ก็จะสนุกกว่าก็ประมาณนั้น เมื่อเราได้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราพิมพ์ไปที่หน้าโลกนะครับพิมพ์แบบเพื่อนๆคนอื่นนะครับ พิมพ์รหัสผ่านไปแล้วก็ส่งไปที่หน้าโลกนะครับ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับ ของรางวัลก็จะถูกส่งมาในจดหมายนั่นเองนะครับ แค่นั้นก็จบกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ง่ายๆเลยต่อมาในส่วนของปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับ อันนี้สามารถเข้าได้ตอน 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนั่นเองนะครับ วิธีเข้าเนี่ยเพื่อนๆก็มาที่ NPC ตัวฟักทองนะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆกดที่แลกรางวัลก่อนเลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าเราอยากได้ของอะไรนะครับในกิจกรรมนี้ อย่างของผมเนี่ยผมก็จะเล็งตัวนี้ไว้นะครับ หมวก Deviling Hat นะครับ ซึ่งมันจะบวก ATK กับ MATK 2% นะครับ เราก็ดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าได้รับจาก Evil Dude กับ Win Ghost นะครับ ส่วนไอเทมแมวดำเนี่ยก็จะได้รับจาก v e r l i t นะครับ แล้วก็ Devil Luchi นะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็รอเวลานะครับ รอเวลากิจกรรมแล้วก็กดเข้าร่วมกิจกรรมไปนะครับ แล้วก็เดินหา monster ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็ไปบอทตรง monster ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้รับไอเทมที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังตี monster อยู่นั้นนะครับ เมื่อถึงนาทีที่ 10 20 35 แล้วก็ 50 เนี่ย ก็จะมี mini boss กับบอส MVP เกิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราไปตีเนี่ยก็จะได้รับเป็น candy นะครับ กับของรางวัลอีกบางส่วนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำ damage ด้วยนะครับ ถ้าเราทำ damage ได้เยอะเนี่ยก็มีโอกาสได้รับของรางวัลที่มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเนี่ยก็ตี monster ไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปตี mini boss ก็ได้ หรือบอส MVP ก็ได้นะครับ ปล่อยให้สุลต่านตีไปนะครับ ประมาณนั้น พอเราได้ของที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็มาที่แจ็คนะครับ แล้วก็มาแลกของรางวัล ของรางวัลก็จะมีหมวกนะครับ หมวก Deviling นะครับ บวก ATK นะครับ 2% ต่อมาก็จะเป็นหูนะครับ หู Little Evil Wing นั่นเองนะครับ บวก Strength 1นะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนหลังนะครับ จะเป็นอิมนั่นเองนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าส่วนหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยบวก stat เท่าไหร่นะครับ ที่เรามีกัน อย่างพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยบวกนะครับ ต่อมาก็เป็นหัวฟักทองนะครับ อันนี้เป็นแฟชั่น แล้วก็ส่วนหลังที่เป็นแฟชั่นเหมือนกันนะครับ เป็นฟักทองลอยนะครับ แล้วก็หางนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น costume ปิโกปิโก้นะครับ อันนี้ก็สำหรับอาชีพ Knight นะครับ อาชีพอื่นก็ไม่ต้องแลกมานะครับ เป็นส่วนเสื้อผ้าของปิโกปิโก้กับส่วนหัวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็เล่นไม่ยากมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้ก็จะมีส่วนที่ยากแค่ส่วนเดียวนะครับ ก็คือการไขรหัสรับวิญญาณนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ซีเรียสเนี่ยก๊อปปี้เอาก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือไปก๊อปคนอื่นเอานะครับ ตัวอักษรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวเลขเอาง่าย ๆเลยนะครับ ก็จะสามารถทำเสร็จได้ภายในไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะอ๋อลืมบอกไปนะครับ กิจกรรมนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 6 นะครับ เดือน 11 ก็แนะนำให้รีบๆทำกันนะครับ ก็จะมีทุกวันเลยนะครับ เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม แนะนำให้รีบๆทำนะครับ จะได้ของที่ต้องการ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับการแนะนำกิจกรรมนี้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ